สวัสดีค่ะ Twinflame Thailand 369 นะคะ เป็นช่องที่อ่านเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์คู่รัก Twin Flame นะคะ แต่ถ้ามีพลังงานของ Twin Ray Soulmate Karmic False Twin หรือคู่ทางโลกทางธรรมทางจิตวิญญาณเข้ามาเราก็จะอ่านเข้าไปด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณทุกศาสตร์ทุกแขนงนะคะ เรามีอีกช่องหนึ่ง ลิงก์ของช่องนั้นอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาขอให้ไพ่ guideline นะคะ การเลื่อนระดับจิต Twin Flame การยกระดับจิต Twin Flame คู่รักทางจิตวิญญาณนะคะ ขอดูว่าหัวข้อวันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องอะไร Higher Conscious Awareness การตระหนักรู้จิตวิญญาณที่สูงกว่า การตระหนักรู้จิตวิญญาณที่สูงกว่า การยกความถี่ ผู้ถูกเลือกมาทำภารกิจ ยกความถี่นะคะ เป็นคำสั่งจักรวาล หัวข้อในวันนี้เนาะ คำสั่งจักรวาล เลือกคุณมายกระดับจิตสำนึกอย่างนี้เหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราอาจจะเห็นชื่อหัวข้อที่ปกกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันค่ะ ขอดูสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์แบบ Twin Flame เดี๋ยวดูว่าจะมีพลังงานของคู่แบบอื่นเข้ามาหรือไม่ เราจะอ่าน Twin Flame เปิดหัวจั่วหัวไปนะคะ สถานการณ์ของ Twin Flame หรือพลังงานใครเข้ามา สถานการณ์นึกถึงสถานการณ์เรื่องราวนะคะ ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์อะไร ใครสงสัยไม่ชัวร์ไม่ใช่นะคะ เช็คพลังงานส่วนตัวดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือจะเป็นแก้จิตแก้ปมกันได้ มีหลายโปรแกรมนะคะ ก็สามารถทักแอดมินมาได้ที่ไลน์ที่ขึ้นที่หน้าจอนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ Crushes sad เศร้าอกหักรู้สึกเดียวดาย เศร้าอกหักรู้สึกเดียวดาย รู้สึกตัวคนเดียวนะคะ รู้สึกพังๆเนาะ broken รู้สึกเบรกหยุด stop ความสัมพันธ์ Intervention recuse order invalid รู้สึกเดียวดายจริงๆ เหมือนจมอยู่ในหลืบในหลุมอะไรบางสิ่งบางอย่างเปรียบเปรยนะคะ เปรียบเปรย หยุดเพราะเศร้าเพราะอกหักเพราะผิดหวัง รู้สึกเดียวดายตัวคนเดียว ไม่มีใคร รู้สึกแบบ toxic มากๆ รอบตัวมีแต่คำนินทาข่าวดราม่าโซเชียลดราม่าข่าวลบข่าวพลังงานขยะ toxic ต่างๆ มันรู้สึกอิจฉา รู้สึกมีแต่พลังงานลบๆรอบตัว เป็นที่คนอื่นเอ๊ะหรือเป็นที่เราขอเก็บตัวขอทำพลังงานขอทบทวนบางสิ่งบางอย่าง Divine Masculine นะคะพลังงานของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ Masculine ไม่ใช่ผู้ชายนะ แต่พลังงานความเป็นชาย ระดับ Divine จักรวาลส่งคุณมาทำภารกิจ ตื่นรู้นะคะ เกี่ยวกับการยกระดับจิตสำนึกให้สูงขึ้นนั่นเอง มาเรียนรู้รักไร้เงื่อนไขไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ผิดหวังหรือสมหวัง มาเรียนรู้ความรักที่ไร้เงื่อนไขเพราะโลกใบนี้เป็นรักโลภโกรธหลง เราต้องเรียนรู้รักไร้เงื่อนไขทำอย่างไรก็ได้ให้เราไร้เงื่อนไขกับตัวเอง กับผู้อื่น กับความรักความสัมพันธ์ กับการงานการเงิน กับทางโลก ยกระดับจิตวิญญาณ คุณถูกเลือกมา คุณถูกเลือกโดยคำสั่งจักรวาล ให้คุณมายกระดับจิตวิญญาณ โดยการทำเดี่ยวเจอคู่อะไรก็ตาม soulmate นะมีพลังงาน twin ray เข้ามาแล้วมีพลังงานของ soulmate มี Divine Masculine เนาะเปิดหัวจั่วหัวเป็น twinflame แต่ยังไม่มีพลังงาน twinflame เข้ามานะคะ เป็นพลังงาน soulmate and soulmate คู่ทางโลก และมีพลังงาน twin ray ที่ทำภารกิจเดี่ยวของตัวเองโดยมีกระจกสะท้อนเป็น soulmate ไม่มีพลังงาน twinflame เข้ามานะคะ มีการหย่าร้างเลิกลาเบรกหยุดความสัมพันธ์สถานะล่าสุดนี้เลยเพิ่งจบมาหมาดๆเจ็บมาหมาดๆหย่าร้างมาหมาดๆแยกทางกันมานะคะมาเรียนรู้ความทุกข์ค่ะเพื่อที่จะยกระดับตัวเองเป็นรักไร้เงื่อนไขเราจะเดินไปข้างหน้าตามเส้นทางของเราใครที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้วจูงมือกันไปใครที่มีคู่ที่ อาจจะไม่ได้ดีให้แก้ไขที่ตัวเองเพราะเรานั่นแหละเป็นแบบไหนเราดึงดูดเข้ามาแบบนั้นเดี๋ยวเขาพลังงานจะเปลี่ยนตามเราไปนะคะหรือเราไปของเราเองเนี่ยแหละค่ะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับจิตวิญญาณของเรานะคะและไปในเส้นทางที่ใช่ของเราทำภารกิจเรียนรู้ความรักค่ะใครที่ท้องอยู่มีความเป็นแม่ single mom นะคะหรือว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวแบบภรรยา ทิ้งลูกเอาไว้นะคะหรือมีสามีภรรยาที่กำลังมีลูกด้วยกันเครียดเรื่องเงินเรื่องของความทุกข์ความเศร้าก็ระมัดระวังนะคะสายเลือดของเราแล้วก็ปรับอารมณ์นะคะไม่ให้ไปลงที่ท้องที่ลูกนะคะแต่ถ้าใครเป็น single mom ไปต่อให้ได้ นะคะคุณไม่ได้ผิดทางหรอก คุณกลับมารักตัวเองรักลูกของเรานะคะเรียนรู้ความรักที่มันเจ็บปวดกิเลสราคะความรัก toxic ความรักแบบราคะความถี่ต่ำๆทั้งหลายนะคะและยกระดับความรักของเราขึ้นมาจากเหตุการณ์นี้ นะคะ เป็นสถานการณ์ที่ soulmate และ twin ray นะคะไม่ว่าจะเป็นสะท้อนอยู่หรือจะพัฒนาตัวเองอยู่นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูที่ไพ่ ทาโร่กันเลยดีกว่า หัวข้อในวันนี้ก็คือ จักรวาล เลือกคุณ มายกระดับจิต ให้สูงขึ้นจักรวาลเลือกให้คุณยกระดับจิตให้สูงขึ้น The Tower ค่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะไม่ต้องกลัวว่าทำไมต้องเจอเหตุการณ์นี้ทำไมทุกอย่างมันกระทันหันฉันไม่ทันตั้งตัวฉันเสียใจฉันผิดพลาดผิดพลั้งสถานการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นเพื่อให้คุณยืนได้ด้วยตัวเอง เพื่อให้คุณตระหนักรู้สักที ว่าเราต้องรักตัวเองให้เป็นอย่างไร เราต้องกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง transformation ตัวเองยกระดับตัวเองขึ้นมา จากคนหลับไหลเป็นตื่นรู้ จากตื่นรู้เป็นตื่นแล้ว จากคนมีความทุกข์ให้เป็นความสมดุล ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องสุข เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจากเหตุการณ์นี้ค่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นดีเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไม่ดีก็ตาม ลองเรียนรู้มันค่ะว่าเหตุการณ์นี้กำลังสะท้อนอะไรเรา คนที่เข้ามาเป็นกระจกสะท้อนอะไรเรา อย่าไปบอกว่าเขาไม่ดีไม่ดี แต่สิ่งที่เราถูกสะท้อนอยู่นั่นคือตัวเราต้องแก้ไข เปลี่ยนแปลงจากเหตุการณ์นี้ค่ะ เจ็ดไม้เท้า รับมือค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วรับมือ ขอบคุณน้อมรับ สำนึกรู้คุณให้อภัยปล่อยวางรีบกลับมารีเซ็ตตัวเองให้ได้ มันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นมายาสมมุติ มันเป็นบทบาทที่เราลงมาเล่นลงมาเกิดเพื่อเรียนรู้ความทุกข์ จักรวาลส่งมาให้ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ยกระดับจิตวิญญาณโดยการชำระล้างตัวตนอีโก้อัตตา การเจอการกระทำต่างๆของผู้คน การเป็นการรับผลที่เราทำไว้ตื่นรู้เรื่องเหล่านี้เพื่อกลับคืนสู่ตัวตนภายใน นะคะ แล้วเรียนรู้การแก้ไข จากสถานการณ์นี้เลยนะคะ เป็นโอกาสทองนะ จริงๆแล้วอะเราอาจจะมองว่าเป็นความมืดมิด ความทุกข์ แต่จริงๆเป็นโอกาสทองนะคะ จักรวาลส่งคุณมา เพื่อยกระดับจิตให้สูงขึ้น จักรวาลส่งคุณมาให้ยกระดับจิตให้สูงขึ้น The Fool ค่ะ จักรวาลส่งคุณมาเพื่อปลดล็อกทางด้านจิตวิญญาณผ่านการมีกายภาพ มีเนื้อหนังมังสา การเป็นเพศหญิงเพศชาย การทุกข์การสุข การถูกหลอกถูกลวง การถูกกระทำ การรับผลต่างๆ มาปลดล็อกจิตวิญญาณให้สูงขึ้นจากจิตวิญญาณที่มันเป็นความถี่ต่ำ เปลี่ยนให้เป็นความถี่ที่สูงขึ้น รักไร้เงื่อนไข เมตตาต่อคู่ soulmate ของเรา twin ray ทำงานเดี่ยวมีคู่ soulmate เป็นกระจกสะท้อนเหมือนเราส่องกระจก นะคะ ส่วนคู่ soulmate and soulmate คุณมาเพื่อพบเจอกันอีกครั้ง มาครองคู่กันอีกครั้งเพื่อสร้างกรรมดีใหม่ๆร่วมกันค่ะ และชดใช้กรรมไม่ดีที่เคยทำร่วมกันมาเช่นกัน เห็นไหมคะ เป็นการรับผลเพื่อสร้างใหม่ เพื่อเติบโตใหม่จากเหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ มันเป็นการที่เรามาเรียนรู้และสร้างขึ้นใหม่ นะคะ จักรวาลส่งคุณมายกระดับทางจิตวิญญาณ ผ่านการมีปม ผ่านการถูกจิกกัด ผ่านการถูกปิดหูปิดตา ผ่านการถูกตัดสิน ผ่านการทำให้คุณเลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ได้ ชีวิตบิดไปบิดมา เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา เดี๋ยวถูกเดี๋ยวผิด สองด้าน สองสิ่ง สองแง่สองงาม ผ่านอะไรที่มันพบเจอมาเยอะแยะอะค่ะ จักรวาลส่งคุณมาถูกรุม เพราะรับผลจะได้เรียนได้รู้ได้ตระหนักรู้ จะได้แกร่งขึ้นมาหลุดพ้นจากการถูก ใครก็ไม่รู้มาผูกความคิดผูกสมองใส่ข้อมูลมายาสมมุติทั้งสิ้นคุณมาเรียนรู้สิ่งนี้ในชาติภพนี้ตอนนี้ จากเหตุการณ์นี้รีบเคลียร์มันออกรีบขอบคุณแล้วน้อมรับแล้วลุกขึ้นมานะคะมันเป็นโอกาสทองจริงๆราชาถือเหรียญค่ะจักรวาลส่งคุณมายกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้นเป็นราชาเหรียญ มาใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ มาเยี่ยมเยียนโลกใบนี้เราไม่ได้มาเป็นผู้ทุกข์ กลับตัวกลับจิตกลับใจใหม่เป็นผู้สร้างสรรค์เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเอง นะคะ เป็นผู้ที่ มีความสุขมีรอยยิ้มจากสถานการณ์นี้ให้ได้ หาให้เจอว่าตัวเองต้องการชีวิตแบบใด จักรวาลส่งคุณมายกระดับความถี่จิตสำนึกให้สูงขึ้น7ดาบค่ะ โลกใบนี้มันยุติธรรมก็จริง แต่ยุติธรรมแต่ชื่อ ยุติธรรม ในมือมนุษย์น่ะไม่มีหรอกมันยุติธรรมแค่ตัวอักษรกฎหมายเพราะฉะนั้นเราให้ความยุติธรรมตัวเองอะไรที่เราเคยผิดบาป ทำผิดปกปิดความลับ ทำผิดกฎหมายทำผิดจิตวิญญาณ ปล่อยวางค่ะเดินออกไป ขอบคุณน้อมรับแก้ไข เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจากเหตุการณ์นี้ก้าวเดินต่อไปไม่จมอยู่ในอบายมุขเดิมๆสิ่งเดิมๆนะคะสิ่งที่ถูกหลอกเดิมๆความขาดแคลนขัดสน ค่าเงินค่าทองอะไรต่างๆแล้วหลุดพ้นมิติ4ให้ได้นะคะแล้วเราจะเข้าใจมิติ5 6 7 8ว่าใช้ชีวิตอยู่ในกายภาพที่มีความสุขท่ามกลางสงครามสมรภูมิโรคภัยไข้เจ็บความจนยากแค้นได้อย่างไรเราจะเป็นผู้ให้ช่วยเหลือผู้อื่นเราจะไม่เป็นผู้ขัดสนขาดแคลนซะเองนะคะ จักรวาลส่งคุณมาเรียนรู้ยกระดับจิตสำนึกให้สูงขึ้นอัศวินถือดาบค่ะ เลิกไล่ล่าเลิกวิ่งตาม นะคะแต่จงวิ่งไปข้างหน้ายังชีวิตที่เราต้องการใช้จริงๆ เราไม่วิ่งตามอะไรแล้ว อะไรจะเกิดก็เกิดอะไรจะเป็นไปเรากำหนดให้มันเป็นไปได้ค่ะ นะคะเราอย่าไปวิ่งตามในสิ่งที่ใครกำหนดก็ไม่รู้ออกจากกรอบเดิมๆกรอบความคิดกรอบความเชื่อเก่าๆที่ถูกหลอกซ้ำๆซากๆทุกวันนี้ก็ยังกระจายแพร่กระจายหลอกกันไปเรื่อยๆเราติดกับดักกันอยู่รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างเพราะฉะนั้นวิ่งไปตามสิ่งที่เราสร้างไว้สิ่งที่เราต้องไปสิ่งที่เรารับผลเราอย่าวิ่งตามเกมคนอื่นนะคะ จักรวาลส่งคุณมายกระดับจิตสำนึกให้สูงขึ้น 10 ไม้เท้าค่ะ ก้าวไป สร้างสรรค์พัฒนาชีวิตตัวเอง คุณต้องการชีวิตแบบไหนอะคะชีวิตที่ไม่มีเวลาไม่มีความสุขนะคะ คิดมากทุกข์มากแบกภาระก็ได้แล้วแต่คุณจะเลือก คุณต้องการชีวิตที่จบสิ้นพอกันทีกับการยากแค้นลำบาก ต้องการมีชีวิตที่มีความสุข สมดุลสบายใจ ใช้ชีวิตในแบบที่เรามีความสุข แต่พัฒนาด้วยไม่ได้วนจมอยู่กับที่พัฒนาไปจบสิ้นสิ่งที่มันรันทดเก่าๆไปให้หมดนะคะ เห็นไหมไปข้างหน้ามีความสุขกับสิ่งที่มี มีน้อยก็มีความสุขสร้างสรรค์พัฒนาเอามีมากก็รู้จักทำให้มันสมดุลไม่หมด ไม่หมดไม่วิ่งตามแบ่งปันนะคะ มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้เลย มีความสุขได้เลย ไม่ยึดติดกับอัตตาตัวตนการงานการเงินตัวเลขในบัญชีเศรษฐกิจ แต่มีความสุขมีกินมีใช้ มีงานทำมีความรักความสัมพันธ์ที่ดี มีผลลัพธ์กำลังรับผลในสิ่งที่ฉัน create สร้างสรรค์ได้นะคะ จักรวาลส่งคุณมา ยก จิตสำนึกให้สูงขึ้น 4 ถ้วยค่ะ ความเป็นคนมันทุกข์เนาะเศร้าเนาะไม่มีจะกินลำบากมอมแมมอยากสวยอยากรวยอยากนั่นอยากนี่มันมีความอยากความท้อแท้ ความขาดแคลน ไม่ใช่ว่าผิด แต่เป็นสิ่งที่ต้องมาเจอ รับผลและเรียนรู้แล้วออกจากสภาวะ อยาก ขาดแคลนออกจากสภาวะนั่งรอคอยให้ได้ขอขยาย4ถ้วยสิค่ะ ใช่ค่ะ สัญชาตญาณนำทางนะคะ อย่าเอาอัตตาตัวตนนำทาง สัญชาตญาณนำทางค่ะ ชีวิตที่เลิกอยาก แต่ใช้ความอยากเป็นการสร้างสรรค์แทนนะคะ 7ถ้วยค่ะ เลือกไม่ถูก เอาอะไรดี ทำไมหมดไฟ อยากทำอะไร อยากรวยต้องทำยังไง คอนเทนต์ต่างๆเนาะ อยากรวยต้องทำแบบนี้ อยากดวงดีต้องทำแบบนี้ ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ ทุกอย่างเป็นมายา กล่อมเราหลอกเราใส่โปรแกรมให้เราต่อไป เพราะฉะนั้น7ถ้วยของเราคือลุกขึ้นมาเยียวยาใจตัวเอง รีเซ็ตจิตใจตัวเอง นำจิตใจตัวเองหลอมรวมกันพัฒนาจิตใจของเรา และรู้ว่าเราชอบอะไร รู้สึกอะไรต้องการชีวิตแบบไหนนะคะ สร้างสรรค์จากปมในใจนี่แหละค่ะ ความอยากในใจนี่แหละค่ะ และนำมา create สร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นจริงๆ Justice ค่ะ ทำให้เกิดขึ้นจริงๆ ทำให้เป็นอย่างนั้นจริงๆให้ได้ พิพากษาอดีตตัวเองไปเลย ไม่ดีก็คือไม่ดียอมรับตามความเป็นจริง ดีก็ไม่ต้องไปยึดติดหลงตัวเอง ดีก็คือดี ไม่ดีก็คือไม่ดี จบไปแล้วปล่อยวางเริ่มต้นใหม่ค่ะ สะท้อนตัวเองใหม่ พลังงานโซเมตของเราจะถูกสะท้อนส่องกระจกให้เห็นตัวเองในอีกคนหนึ่ง เป็น twin ray คือเป็นแฝดแบบกระจก กระจกเงาที่เห็นตัวเองในอีกคนหนึ่ง นะคะเขาไม่เหมือนเราหรอกแต่เราแค่ถูกสะท้อนโดยการเป็นเขา แต่ถ้า twinflame คือเหมือนกันเลยเป็นดวงจิตเดียวกัน แต่ twin ray คือคนละดวงจิตคนละเกมคนละ soul plan แต่แค่มาเป็นกระจกให้เราได้ผ่านมาส่อง ผ่านมาสะท้อนเห็นตัวเราพัฒนาตัวเราไปเรื่อยๆนะคะ High Priestess ค่ะ หลับตาทำสมาธิอยู่กับตัวเองให้มาก ฟังเสียงความคิดว่ามันเป็นเสียงพูด มันไม่ใช่เราคิด ฟังเสียงจิตใจว่ามันเป็นการหม่นหมอง toxic หรือเปล่า หรือเคลียร์จิตใจให้เบิกบานนะคะ ฟังเสียงภายในมากๆ อยู่กับภายในให้เยอะๆ แล้วกลั่นกรองสร้างสรรค์ create ออกสู่ภายนอก เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราด้วยสองมือของเรา เห็นไหมเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราด้วยมือของเรา Magician เลยค่ะ เสกสรรสรรสร้าง ปั้นมันขึ้นมา ชีวิตเราต้องการอย่างไร ต้องการตื่นรู้ตื่นแล้ว ต้องการตื่นจริง ๆ ต้องการตื่นถูกทาง ต้องการปลดล็อกแก้ปมปลดจิตวิญญาณหรือต้องการยึดติด ยึดมั่นถือมั่น เราเลือกได้นะคะ The Magician เลือกได้ เพราะคุณถูกจักรวาลส่งมาเรียนรู้ เพื่อตื่น เพื่อแก้ไข และเพื่อเปลี่ยนแปลงค่ะ เพื่อที่จะไปต่อในชีวิตชาติภพนี้นะคะ จักรวาลส่งคุณมายกระดับจิตสำนึกสองไม้เท้า มี soul plan มา เช็ค soul plan หรือยัง เชื่อมต่อ inner self หรือยัง เชื่อมต่อ higher self หรือยัง soul plan ของคุณ แผนชีวิตของคุณ divine timing ของคุณ แผนการชีวิตของคุณ รอให้คุณรู้ รอให้คุณเห็น รอให้คุณรู้สึก รอให้คุณรับรู้รับทราบเพื่อลงมือทำ action ตามแผนที่วางไว้เห็นไหมคะ แผนที่วางเอาไว้ ไม่เกิดในดาวโลกนี้ดาวเคราะห์นี้ต้องทำอะไรจริง ๆ กลับมาถามตัวเองแล้ววางแผนแล้วลงมือทำใหม่นะคะ ไม่สายเกินไปทำด้วยการที่ไม่ต้องคิดว่ามันช้ามันสายมันทุกข์ทำด้วยการเริ่มต้นใหม่เหมือนเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ จักรวาลส่งคุณมายกระดับจิตสำนึกให้สูงขึ้นสูงไหมคะ ดูบันไดสิคะสูงไปถึงยอดต้นไม้ ลายอันนี้เหมือนคล้ายๆกับต้นไม้ที่ขึ้นไปแล้วมีกิ่งก้านใบเนาะ เป็นต้นไม้แห่งจักรวาล องค์ความรู้แห่งจักรวาลรอคุณเดินขึ้นไปถึง ascension คือเลื่อนระดับขึ้นไป ยกระดับตัวเองขึ้นไป จากการที่หัวเราะ เพี้ยน บ้า ไม่ปกติแล้วแต่คำพูดคนทั้งโลกว่าเรา แต่เรารู้ดีว่าเรามีความสุข ไพ่ใบนี้คือ Hierophant ตื่นรู้จากจิตวิญญาณสู่ภายนอกค่ะ เลิกตื่นรู้จากภายนอก แต่จิตวิญญาณหลับไหลสักที ตื่นรู้จากจิตวิญญาณเลย กายภาพเราจะดูบ้าๆบอๆหลับไหลปล่อยไปมันเป็นแค่อีโก้อัตตาเป็นภาชนะของจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่เราจะใช้ชีวิตให้มีความสุข แต่แก่นชีวิตของเราแก่นจิตวิญญาณของเราเลื่อนระดับไปค่ะเลื่อนระดับไปมีความสุขไปกายภาพนั่งอยู่ตรงนี้แต่จิตวิญญาณเลื่อนระดับไปถึงนู่นแล้วข้างบนแล้ว นะคะเรียนรู้จิตวิญญาณตัวเองใช้ชีวิตทางโลกให้มีความสุขเลยอะนั่งหัวเราะกับอาหารการกินหัวเราะกับทุกข์หัวเราะกับงานบ้านงานเรือนหัวเราะกับเรื่องตลกหัวเราะกับแฟนหัวเราะกับความรักความสัมพันธ์นะคะมีความสุข มีความสุขสักที เป็นไงล่ะ มีความสุขมีความสุขสักทีก็ออกมา The Sun ความสว่างแจ่มใสเบิกบานผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกระฉับกระเฉงมีสติตื่นรู้ระดับจิตลึกๆกายภาพเป็นภาชนะที่โอบรับแสงอาทิตย์โอบกอดโอบรับน้อมรับในสิ่งที่จะประทานมาให้ผ่านจักรวาลผ่านโลกใบนี้ผ่านสถานการณ์ จิตวิญญาณเราเป็นผู้ทำงานกายภาพเราเป็นผู้รับผล นะคะคุณต้องการรับชีวิตที่มีงานมีเงินมีทองมีสมบัติมีชีวิตมีความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณต้องทำให้เกิดก่อนแล้วกายภาพเป็นผู้รับผลในสิ่งที่เราเลื่อนระดับขึ้นไปวางแผนทำตามโซแพน ทำให้ได้ตื่นรู้ให้ได้สนุกค่ะ ราชินีถ้วยหลับตาอยู่กับจิตใจจิตวิญญาณตัวเอง ทำสมาธิให้เป็นกลาง หลอมรวม รอบคอบอบอุ่น ทำงานภายในจนภายนอกประสบความสำเร็จ ทำตามแผนจิตวิญญาณฟังเสียง higher self ฟังเสียง inner self นะคะแล้วใช้ตัวของคุณเองเป็นผู้ทำภารกิจทำงานนะคะ Judgment ค่ะ ทำอะไร ก็ได้อย่างนั้นคิดอะไรได้อย่างนั้นรู้สึกอย่างอะไรได้อย่างนั้นรับผล ในสิ่งที่เคยทำไว้ อนาคตอยากมีผลลัพธ์แบบไหนอยากรับผลอะไรทำวันนี้ทำใจให้อบอุ่นทำใจให้สบายปรับพลังงานของเรายกระดับจิตของเราให้สูงขึ้นคุณคือผู้ถูกเลือกจากจักรวาลจาก soul team ของคุณ soul family ของคุณไม่ว่าคุณจะเป็น twin ray twinflame หรือ twin soul twin soul คือสลับชาติภพกันมาเกิด เป็นจิตวิญญาณแฝดแต่ twinflame คือดวงจิตดวงเดียวกันที่แบ่งเป็น2พลังงาน ส่วน twin ray คือ จิตวิญญาณแฝดผ่านการสะท้อนกันผ่านกายมนุษย์ มันจะแตกต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกันนะแต่ทำภารกิจเดียวเหมือนกัน คือการรับผลการปลดล็อกจิตวิญญาณการยกระดับจิตให้สูงขึ้น ใบสุดท้าย จักรวาลส่งคุณมา ยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้น 3 ถ้วย ครอบครัว ความรัก ความสัมพันธ์ เพื่อนฝูง สังคมทางโลก คุณมีความรักความสัมพันธ์ครอบครัวสังคมทางโลกแบบรักโลภโกรธหลงหลับไหลอยู่หรือเปล่า พัฒนาขึ้นมา ชำระล้างขึ้นมา เปลี่ยนให้เป็นพลังงานครอบครัวจิตวิญญาณ ความรักความสัมพันธ์แบบ สร้างสรรค์ดึงดูดนะคะ แถมอีกอันเห็นไหมเริ่มต้นใหม่ที่ตัวเอง คุณจะชนะทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงที่ตัวเอง คุณจะดึงดูดทุกอย่าง ยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้นด้วยตัวของคุณเอง เส้นทางของคุณเอง soul plan ของคุณเอง คุณจะเนรมิตสถานการณ์ในโลกชีวิตในโลกได้อย่างตามที่คุณทำ soul plan มานะคะ ก็สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ